สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปทำความรู้จักกับนักตบสาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอีกคนหนึ่งนะครับ เธอก็มีชื่อว่าอายาเนะ คิตามาโดะนั่นเอง อายาเนะเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมืองมัตสึเอะ จังหวัดชิมาเนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เป็นตัวตบหัวเสาภายนอกนะครับ เธอเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยได้รับอิทธิพลจากพี่สาว ในช่วงมัธยมต้นเธอเคยเล่นให้กับทีมจังหวัดชิมาเนะนั่นเอง ส่วนในปี สองพันยี่สิบ เธอก็เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลาย เซเออิ ในปี สองพันยี่สิบสอง เธอก็ได้รับเลือกให้เข้าร่วมทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ และเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ซึ่งทีมของเธอก็ชนะเลิศนะครับจากนั้นเธอก็ได้ไปถึง แปด อันดับแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมปลายแห่งชาติ และได้รับรางวัลผู้เล่นดีเด่นในการแข่งขันระดับมัธยมปลายครั้งสุดท้ายของเธอในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแห่งประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ โดยเธอก็ได้ใช้ความสูงของเธอให้เป็นประโยชน์ด้วยการตบและการรับอย่างระมัดระวังช่วยให้ทีมจบอันดับรองชนะเลิศ เธอได้รับการเสนอชื่อให้กับฮิซามิสึสปริง ซึ่งก็เป็นทีมใน วีลีก ดิวิชั่น หนึ่ง Women ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งโค้ชซิงโกะซากาอิก็ชื่นชมความสามารถในการตบและความสามารถในการป้องกันของเธออย่างมากนะครับ และก็สังเกตว่าเธอสามารถเล่นได้ไม่เพียงแค่เป็นตัวบล็อกกลางเท่านั้น แต่ยังสามารถเล่นเป็นผู้เล่นนอกสนามด้านซ้ายหรือขวาก็ได้อีกด้วย และกล่าวว่าเธอต้องการพิจารณาว่าตำแหน่งใดที่เหมาะกับเธอที่สุดนั่นเองนะครับ หลังจากจบการศึกษาโรงเรียนมัธยมในปี สองพันยี่สิบสาม เธอก็ได้เข้าร่วมฮิซามิสึสปริง เธอได้เปิดตัวให้กับทีมในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเดือนเมษายน โดยเธอยังคงเล่นการแข่งขันรอบแรกกับสปอร์ตเซ็นเตอร์ ซึ่งก็เป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เธอก็ยังคงเล่นในทัวร์นาเมนต์ โดยมีการร่วมกับทีมด้วยการตบที่คมชัดและการรับลูกเสิร์ฟที่มั่นคง ในเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกัน เธอได้เข้าร่วมการแข่งขัน V Summer League Women Western ทัวร์นาเมนต์และก็ได้รับรางวัล First Star Award นะครับ และเธอก็ยังคงเล่นในฐานะผู้เล่นหลักในทัวร์นาเมนต์นี้ และแม้ว่าบางครั้งเธอจะเสียจังหวะด้วยการเสิร์ฟของเธอบ้างก็ตาม แต่เมื่อรวมกับทีมของเธอก็สนับสนุนเธอเป็นอย่างดี และเธอก็จบด้วยสถิติชัยชนะ ห้า ครั้ง และแพ้ หนึ่ง ครั้งใน หก แมตช์นะครับ หลังจากการแข่งขันนัดสุดท้ายของเธอ มันก็ทำให้เธอนั้นโล่งใจเป็นอย่างมากจากแรงกดดันของเธอนั่นเองนะครับ จากนั้นเธอก็ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด และเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ประเทศเม็กซิโกในเดือนสิงหาคม ทีมก็ได้อันดับที่ สี่ นั่นเองนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นฤดูกาลแรกของเธอกับทีมนะครับ และเธอก็จะเล่นในดิวิชั่นหนึ่ง Women Championship นั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้เปิดตัวใน วีลีก และได้เล่นให้กับทีมนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เธอได้รับเลือกให้ติดทีมชาติญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของเธอนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นั้น เธอลงเล่นไป สี่สิบห้า นัด ชนะ หนึ่งร้อยสิบสอง เซต ทำคะแนนได้ สามร้อยแปดสิบ แต้มนะครับ โดยบุก สามร้อยสามสิบ ครั้ง บล็อก สามสิบหก ครั้ง และเสิร์ฟอีก สิบสี่ ครั้งนั่นเอง โดยเฉลี่ย สองจุดเก้าห้า แต้มต่อเซตนะครับ ในการโจมตี พวกเธอก็ทำคะแนนได้ สามร้อยสามสิบ แต้มจากการ ตบทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบห้า ครั้งนะครับ อัตราความสำเร็จก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สามสิบหก แต้มจากการตบ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งนะครับ อัตราก็ ศูนย์จุดสามสอง ต่อเซตนั่นเอง และก็มีอัตราความสำเร็จในการรับบอลอยู่ที่ สี่สิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อายาเนะซึ่งเธอก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และเหมาะกับการเล่นหลายตำแหน่งทั้งตัวตบหัวเสาและตัวบล็อกกลาง ก็จะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรุกและเพิ่มบทบาทผู้ทำคะแนนนั่นด้วยนะครับ ด้วยประสบการณ์ระดับนานาชาติในฐานะสมาชิกทีมชาติญี่ปุ่น ก็คาดว่าเธอจะก้าวขึ้นสู่เวทีสำคัญสำคัญในฐานะผู้ทำแต้มที่เชื่อถือได้นะครับ ก็เช่นโอลิมปิกและการแข่งขันชิงแชมป์โลกนั่นเอง ส่วน Idol ของเธอนั้นอายาเนะก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่าซาโอริคิมูระนั้นเจ้าของเหรียญทองแดงในโอลิมปิกที่ลอนดอนปี สองพันสิบสอง ซึ่งก็ได้ลาอาชีพไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ Idol ของเธอนั่นเอง ในช่วงฤดูกาล วี เอ็น แอล เธอก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์การเล่นและกิริยามารยาทที่คล้ายคลึงกับคิมูระนะครับ ในการให้สัมภาษณ์หลังจากฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกแห่งชาติอายิโนะโมโตะในเขตคิตะโตเกียวเมื่อวันที่ ส อง เธอก็ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าคิมูระมาที่นี่และเราก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันและเป็นนักกีฬาที่เธอนั้นยกย่องมาตลอดนะครับและเธอก็ดีใจมากที่ได้พูดคุยกับคิมูระในตอนนั้นนะครับเธอเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและหลงไหลในฝีมือการเล่นของคิมูระนะครับเมื่อคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอนเมื่อปี สองพันสิบสอง ลูกตบของคิมูระนั้นยอดเยี่ยมมากและสิ่งที่ทำให้เธอประทับใจมากที่สุดก็คือลูกรับที่เหลือเชื่อของคิมูระนั่นเองนะครับเธอก็กล่าวเอาไว้และเธอก็ได้รับแรงบันดาลใจเป็นพิเศษจากลูกรับของคิมูระและมักจะเลียนแบบลูกรับของคิมูระและก็ขุดลูกขุดของเธอนั้นมาตลอดนะครับเธอเล่นตำแหน่งตัวตบหัวเสาให้กับทีมชาติแต่ในช่วงมัธยมปลายปีที่สามเธอเล่นเป็นตัวบล็อกกลางและนำทีมโรงเรียนมัธยมปลาย เซเออิยามากุจิคว้าอันดับสองในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมปลายชิงแชมป์ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมปลายฤดูใบไม้ผลินั่นเองซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่หลากหลายในฐานะผู้เล่นที่เล่นได้รอบด้าน อายาเนะ คิตามาโดะก็ได้สร้างชื่อเสียงในอาชีพของเธออย่างต่อเนื่องจากการคว้าแชมป์ระดับนานาชาติกับทีมชาติเยาวชนไปจนถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วในลีกหลังจากผันตัวมาเป็นนักตบมืออาชีพนะครับก็ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบห้า และก็คาดว่าจะก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกทั้งในและต่างประเทศนะครับก็เฝ้ามาคอยติดตามความสำเร็จของเธอในอนาคตกันต่อไปนั่นเองนะครับ